โอเคทุกคนครับผมสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator 22 นะครับผมนี่ก็อยู่กับช่องน้าป๊อป3D นะครับผมนะ นี่ก็นะฮะกำเนิดรถใหม่แล้วนะครับผมนะฮะก็ จะตั้งชื่อเจ้าคันนี้นะครับผมว่าเจ้าลิ้นจี่แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมนะฮะก็ขอแนะนำตัวละครใหม่นะครับผมนะก็โยชินะครับผมนะเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็เป็นเพื่อนกับไรอันนะครับผมนะเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะครับผมนะฮะ <laughs> แหมตัวละครเริ่มมาแล้วทีละคนนะ ก็เป็นรถของเจ้าโยชินะครับผมนะฮะเป็นเจ้าลินจีนะตัวนี้เป็น อิซูซุนะครับผม เดก้านะ360นะครับผมแต่งลาย เรียกลายอะไรแดงสีแดงนะทุกคนนะฮะคล้ายๆลินจีนั่นเองนะครับผม <laughs> อ้าว โอ้โห มีสาวด้วยนะแน่เป็นไงล่ะนี่ยืนรอรถเมล์นะครับผมเนี่ยนี่เราก็แวะซื้อกาแฟนะครับผม
Okay.
ก็ จะไปวิ่งงานส่งหินนะครับผมนะที่ ไซต์ก่อสร้างนะครับผม นะฮะ ก็ ไรอันวันนี้ไม่ว่างครับผมนะโยชิก็เลยนะครับผมมาทำงานแทนนะพอดีก็ เพิ่งจะสั่งทำรถใหม่นะครับผมคันนี้นะ พาดูรอบๆก่อนนะครับผม ก็การแต่งไม่มีอะไรมากนะครับผมนะทำแค่ลายนะครับผมแล้วก็เพิ่ม เขาเรียกอะไรหมวกด้านบนนะครับผมแล้วก็ทำสีแดงนะฮะ ท่อก็ ประมาณนี้ครับ แต่งเล็กน้อยๆนะฮะ กระบะ3 มิตรนะครับผมนะฮะ สวยงามนะฮะโอเคครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันนะเป็นกำลังใจให้เจ้า โยชิด้วยนะครับผมตัวละครใหม่ของเรานั่นเองนะโอเคครับผมเราขึ้นรถไปเลยนะ เดี๋ยวจะบีบแต่สามชาให้ฟังนะ นี่เป็นไง <laughs> โอเคครับประมาณนี้นะ เข้ากับรถเหลือเกินนะครับผมนะโยชิหมวกแดงด้วยนะครับผม โอ้โหใส่หินมาแบบเต็มเลยนะทุกคนนะ คือว่านี่เบรกไม่ค่อยอยู่เลยนะผมลองขับดูแล้วนะเมื่อสักครู่นะ ต้องค่อยๆเลยนะบรรทุกหนักก็รู้อยู่นะฮะ ไปไปไปนะครับผม เหยียบก็ขึ้นเหมือนกันนะ ระวังด้วยนะ บางฝุ่นนี่ก็ล้นออกจากรถนิดนึงนะฮะมันยังไม่ถอดออกนะ <laughs> ยังไม่ถอดออก เยอะเฮ้ยโอ้โห ต้องระวังจริงนะทุกคนนะเราบรรทุกหนักเนี่ยเบรกไม่อยู่จริงนะ ไฟเลี้ยวก็ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะครับผม ตำแหน่งของเรานี่ขึ้นไปด้านบนเหรอเห็นไฟกระพริบกระพริบนะฮะผม mark ตำแหน่งไว้แล้วนะทุกคนนะฮะ ก็ ดูแผนที่นะ GPS นะครับผม แต่ในตัวเกมของ Farming 22 เนาะไม่มีแบบเส้นทางให้เราดูเนาะ เหมือนเปิด GPS นะฮะ เขาน่าจะยังไม่ค่อยพัฒนานะครับผม ไปฝั่งไหนวะเนี่ย เบรกก่อนดิ เบรก เบรกไม่ค่อยอยู่ ไม่ได้เอาพ่วงมาด้วยนะทุกคน ก็ลูกค้าสั่งแค่ กระบะเดียวนะทุกคน เหมือนมีอะไรเข้าตา <laughs> ครับคนเดียวก็จะเงาๆนิดนึงนะไม่มีอะไรมากนะ ค่อยไปครับผมเบรกไม่อยู่เลยนะเมื่อสักครู่เนี่ยหลุดโค้งไปหลายรอบเลย <laughs> นี่ ลายนี่ผมตัดมาจากภาพนะครับผมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะไม่ได้วาดใหม่นะฮะ ตอนแรกว่าจะ หาคนวาดอยู่นะครับผมลายตอนนี้นะ เดี๋ยวรอชมกันได้เลยนะครับ นี่ดูความโยกของรถนะ โอเค เบรกเบรกเบรกครับผมไซส์อยู่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ เข้าไปข้างในนะฮะ เทหินเทหิน หัวมันโยกไงนะแต่ว่า ตรงเบาะคนนั่งไม่โยกนะ น่าจะวางตำแหน่งผิดนะครับตำแหน่งโคตรนะคันนี้ ไปเลยครับเข้าไปเลย นี่ฮะขณะนี้เลยตรงแมคโครจอดอยู่นะ เตรียมนะ แมคโครเตรียม ขุดนะครับผม
Okay.
บอกเทไว้ตรงไหนแถวนี้แหละ เดี๋ยวขอจัดการเองนะฮะ เอาไว้ต่อเติมครับผม เติมโรงงานนะถอยถอยถอย
車が動きます。ご注意ください。バックします。ご注意ください。車が動きます。ご注意ください。バックします。ご注意ください。車が動き。
นี่เป็นไง ตึ้ม <laughs> อันนี้โยกด้วยนะเขาเรียกอะไรอ่ะ มีเสียงของ <laughs> ฝาท้ายด้วยนะฝาท้ายตกนะครับผม โอเคครับผมสำหรับภารกิจของโยชิวันนี้นะครับผมก็ เรียบร้อยนะครับผมนะก็ขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะใครที่ชอบมอดแบบไทยนะฮะก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมนะ สำหรับช่องน้าป๊อป3D นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณมากมายนะครับที่เข้ามารับชมนะ ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ